สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับได้มีโอกาสมาถ่ายงัวให้พ่อวานอีกแล้วครับ ของงัวพ่อวานครับ มื้อนี้สิปล่อยโคมแม่ลูกแล้วก็งัวท้องหนึ่งโตครับ แม่ลูกหนึ่งโคมครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ ลูกจักเดือนพ่อวาน ลูก 5 เดือนครับพี่น้องครับ แม่สูง 150 ครับพี่น้องครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ สดแฮงครับโคมนี่ครับ เป็นงัวไซส์ใหญ่นะครับเด้อ ไผหางัวงามงัวไซส์ใหญ่ครับ ลูกผู้หนาๆ ครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อครับตัวนี้ครับ อุ้ยแม่ครับ ลำโตยาวแฮงครับ ใหญ่อีกแล้วครับ งามอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ ที่เด็ดครับ พ่อวานเปิดไว้เท่าใดครับ โคมนี่ครับ
39,000
39,000 ครับพี่น้องครับ ปาดครับ สูง 150 ครับ เปิด 39,000 หน้าต่อรองครับพี่น้องครับ งามอีกแล้วครับ โคมนี่ครับ งัวโคมละแสนครับพี่น้องครับ แสนกว่าครับ แต่สมัยตะกี้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 39,000 ครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาครับ หาพ่อวานได้ครับ โคมแม่ลูกครับ 39,000 ครับ เพศดำดีครับ พ่วงหางดำครับ เบิ่งครับ อยากหยอดจักหน่อยครับ เพราะว่าลูกเพิ่นอ้วนครับ ลูกแหนนมครับพี่น้องครับ ลูกยังกินนมอยู่เด้อครับเด้อ อ่านแดดออกมาแล้วแฮงงามครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ คุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งครับ เอฟซีมาเบิ่งเด้อครับนะครับ เพิ่นมาชมงัวเด้อครับนะครับ ฟ้าวตัดสินใจด่วนนะครับ <laughs> นี่ครับ งามครับ โอ้ หน้าโหนกดีครับ หูตัวละครับ เกาได้ลูบได้ครับพี่น้องครับ ความสูงอยู่ที่ 150 ครับ นมสี่เต้าครับ แข้งขาประกันให้ครับ ทกถอนครับ 39,000 ครับพี่น้องครับ ไผมักไซส์ใหญ่ครับ โทรหาพ่อวานด่วนนะครับเด้อ ลำโตยาวแฮงครับ ลูกเพศผู้วัย 5 เดือน แม่บ่ทันได้ผสมครับ หรืออาจสิขึ้นแล้วก็ได้ครับ เพิ่นบ่ได้ค่อยสังเกตงัวครับ ผู้เฒ่าครับ ลูกงามๆ ครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าลูกพ่อใดครับ เพิ่นอาจสิสมหลอดมาอยู่ดอกครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วครับ ลักษณะครับ เบิ่งโคนหางครับ โคนหาง เงาหางหนาดีครับ ลูกครับ เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับ เอาไปคุ้มฝูงก็ได้ครับ 39,000 ครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาพ่อวานได้ครับ เพิ่นจัดของงามอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งครับ บ่ขี้ร้ายเด้อครับเด้อ งามครับ งามครับ โอ้ แดดกำลังออกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดครับ รายละเอียดจังใดก็โทรมาหาพ่อว่านได้นะครับเด้อสอบถามอีกได้ครับถาบ่คักครับ39,000ครับงัวโคมแรกครับ เอาปล่อยกินยาเบิ้งครับปล่อยเลยครับพ่อว่านครับที่กินยาได้บ่นี่
อย่าไป
กินยาเร็ว เดี๋ยวมาเบิ้งโคม นี่กันครับเบิ้งงัวทองครับบัดนี้ครับ ตัวนี้เป็นงัวทองครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
ทองยักเดือนพ่อว่าน
ต้อง4 เดือน
4 เดือนสิเข้า5 เดือนนะครับ เด้อ ตัวนี้มีใบมีหลอดอยู่เด่นเนาะครับเนาะ ใบมีอยู่เด้ครับตัวนี้ครับ ใบสมมาเบิ้งสมพอใดมา ลูกประมาณลูกสาม สมพอมานี่แดงครับพี่น้องครับใบหลอดมีนะครับ เด้อ สมพอมานี่แดงครับตัวนี้ครับ ท้อง4 เดือนจะเข้า5 เดือนครับใบหลอดมีครบครับพี่น้องครับ พอมานี่แดงพอว่านเปิดไว้เท่าไดครับ
19,000ครับ
19,000ครับพี่น้องครับแดงๆสดๆจังสี่ครับ19,000เด้อครับสนใจโทรหาพ่อว่าน ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับประกันทองครับงัวครับ
อย่า
เป็นงัวประกันทองครับ โอ้แดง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  เมื่อนี้จัดงามๆอีกแล้วครับ
แม่ยาแม่ยิ่ง งาม โอเค
นมซีเต้าน้ำล่างก็สวยครับ เชื่องอยู่ดอกครับหูอยู่ตัวนี้ครับ ไม้หมดขั้นมาแต่ใช้ขึ้นหลาย
ไปยืนอยู่ขอบหัวก็ได้
โอ้ยยืนเง่าอันลาครับตัวนี้ครับราคาถูกครับ19,000ครับ สนใจโทรด่วนนะครับเด้อหาพ่อว่านได้ครับ19,000ครับ เป็นงัวประกันทองครับ4 เดือนจะเข้า5 เดือน สมกับพอมานี่แดงครับ
งัวแม่30,000มาอยู่19,000
นี่ครับ ประมาณลูกสามนี่แหละครับ ลูกสามในท้องครับเพศดำดีครับ เพศดำดีพ่วงหางดำครับ สมกับพอมานี่แดงนะครับใบหลอดครบครับ เพราะว่านกับทรงฟรีให้อยู่ครับ100 โลครับ
เป็นบ่าวตึ๋ง
คุณละครับ เอาไปเบิ้งง่วนแม่ลูกอีกรอบครับบ่คักครับบ่สาใจเดี๋ยวไปเบิ้ง แม่ลูกครับ39,000ครับลูกเพศผู้ครับ สุดยอดครับโคมนี่ครับงามอีกแล้วครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ อยู่กับของงัวพ่อว่านครับอยู่บ้านหนองแสงนะครับเด้อ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ความสูงอยู่ที่150ครับร้อย
โอ้ลูกมันนี่
สุดยอดนะพอเนาะลูกมันเนาะ
แม่นอยู่ไล่
สุดยอดแห้ง
เต็มท้ายเลยเนาะ โอ้เฮ็ดพอพันธุ์ได้การมันดิ
คุณนะครับลูกแดงๆครับ 39,000ไผมางัวใส่ใหญ่คือเก่าครับเฝ้าโทรด่วนนะครับ เด้อ หาพ่อวานด่วนเลยครับ เพิ่นจัดของงามมาอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ
ลูกมันเป็นท่าอะไร
เดี๋ยวสิพาถามอัน FC ครับเพิ่นมาเบิ่งครับว่างามบ่เป็นไดพอคมนี่ของพ่อวาน
<laughs> งามนะห่วย
สุดยอดบ่ครับ
ครับ
น่าซื้อบ่ครับ
น่าซื้ออยู่ลูกมันนี่แห้งเป็นเตานี่
นั่น นั่น เป็นแต่เอา
<laughs>
<laughs> พอเพิ่นก็ว่างามครับ
เป็นเตาน้ำลูกมันแหละ
เพิ่นมาเบิ่งให้แล้วครับ เป็นแต่เอาเลย
เป็นพอพันธุ์เนาะ
แม่ใหญ่บ่ครับแม่
ใหญ่อยู่
สุดยอดเลย
ครับสูงร้อยประมาณร้อยเท่าไหร่
150บาทบางหัน
เนาะอยู่ประมาณ
พออยู่บ้านใดก่อน
อยู่บ้านนาวาเฮานี่ล่ะ
โอ้อยู่ในว่าโอ้มาเล่นน้ำพ่อบ้านเนาะมาเบิ่งงัวเบิ่งงัวงามน้ำเพิ่น
แม่น ลูกงัวงามเลย
สนใจตัวใดโทรมาครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงัวทองกับงัวแม่ลูกหนึ่งโคมครับมาฝากพี่ฝากน้องครับ อยู่กับขอกงัวพ่อว่านครับ โอ้ย19,000ตัวนี้เป็นตะซื้อแห้งครับราคาหนาต่อรองครับ ประกันทองครับแดงเป็นแดงครับตัวนี้ครับ19,000นะครับสมพอมานี่แดงมา ตัวทองเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ ด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับเพิ่นตรวจให้แล้วครับมีคลิปตรวจครับ เอาประกันทองได้เลยครับตัวนี้ครับ แดงดีแห้ง ปุ่นนะโอ้ยยืนอัดลาดเลยครับ สนใจตัวใดก็โทรหาพ่อว่านครับ นี่แหละครับพ่อว่านเบื้องหน้าพ่อว่านครับหลายคนบ่เห็นหน้าเห็นตาครับ ว่าพ่อว่านเป็นผู้จังไดครับเพิ่นใส่แตะหมวกนะครับหันหน้ามาเบิ้งพ่อว่านให้พี่น้องได้เบิ้งคักๆนี่แหละครับพ่อว่านครับพ่อว่านง่วงงามครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ขายงัวโอ้สิหมานเนี่ยครับขายดีครับ เดี๋ยวหามาสู่พี่น้องเบิ้งอีกครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ